พิมพ์มาขายปลาร้านะคะ คุณลูกค้าฟังนะคะ ฟังให้ดีนะคะ คุณลูกค้าคะวันนี้พิมพ์มาขายปลาร้านะคะ สโลแกนปลาร้าแม่อีพิมพ์คนกินตายคนขายติดคุกค่ะ ดูดบุหรี่ตายผ่องส่งแต่ถ้าแม่อีพิมพ์ตายทันทีค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาเราจะทำการตำบักหุ่งกันก่อนครกแรกค่ะเปิดฟลอร์เลยนะคะใส่พริกค่ะกระเทียมค่ะคุณลูกค้าขากระเทียมค่ะแล้วก็ตำ เออชูรสอยู่ไหนอะ ต่างๆอะอยู่ไหน กระเทียมเยอะเอาออกลูกค้ามันเอาออกได้นะคะถ้าเราเผลอตัวเผลอใจอะไรอะไรไปแล้วก็เอาออกได้ค่ะ ปลาร้าแม่อีพิมพ์ค่ะลูกค้าขารสโอชะไม่เป็นภาระลูกหลานค่ะปลาร้าแม่อีพิมพ์ค่ะคุณลูกค้าขาใส่พริกสองเม็ดค่ะนะคะ รสโอชะไม่เป็นภาระลูกหลานนี่ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเออทำกินเองได้ไม่ต้องกวนใครนะคะคือตายเร็วอะค่ะ ถามว่าตายเพราะอะไรเป็นโรคไตค่ะ คุณลูกค้าขาตำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วซูรสค่ะตำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วซูรสค่ะใส่เข้าไป ป้าแกะอันนี้ให้พิมพ์หน่อยแกะปลาร้าให้พิมพ์หน่อย ซูรสค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วตำอีกทีหนึ่งค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ผมเกะกะมาก วันนี้นะคะมาในลุคของนะคะคุณกุสุมามาตำส้มตำให้กินนะคะอ่ะน้ำตาลปี๊บนิดเดียวพอค่ะอย่าใส่เยอะนะคะ มะนาว บีบไปก่อนหนึ่งชิ้นใส่เปลือกเข้าไปด้วยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่เก๋แล้วก็นะคะถั่วฝักยาว นิดหน่อย แบบตำหน้าโรงเรียน นะคะแล้วก็มะนาวอีก แฟชั่นนะคะแฟชั่นการบีบมะนาวแฟชั่นเวอร์อะ ลำดับต่อไปปลาร้ามาเลยค่ะปลาร้าแม่อีพิมพ์ อร่อยให้หกสกปรกให้ศูนย์ค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาปลาร้าแม่อีพิมพ์กินไม่ตายถ้าใครออกมาทันค่ะเตรียมตัวค่ะปลาร้าแม่อีพิมพ์ กินได้เลยไม่ ต้องต้มเลยค่ะเพราะว่าต้มมาเรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าขาหนึ่งช้อนค่ะ จบ อร่อยนัวผัวรัวแทงค่ะตัวนี้คุณลูกค้าขาเป็นความนัวที่ผัวก็ให้ไม่ได้ค่ะตามเข้าค่ะ โอ้ยง่ายไม่ไหว ลูกค้าขาต่อไปชิมค่ะ จบค่ะอร่อย ใส่เส้นเข้าไปค่ะ ใส่เส้นค่ะ อ่ะแท่นวางเลยจ้ะ แท่นวางเลยจ้ะ ลำดับต่อไปขออนุญาตเป็นมะเขือเทศค่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาบักเขียค่ะ บักเขียค่ะปึ๊บปั๊บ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 อือหือ จาน ไม่เอาเอาไข่ค่ะ อ่ะ อ่ะ ครกหนึ่ง หนึ่งครกถ้วนจัดไปค่ะง่าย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 ๆดังนี้ขนมจีนมาแม่ ง่ายๆดังนี้ขนมจีนมาแม่คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขานี่อร่อยที่สุดแล้วค่ะขอน้ำล้างมือกันมา ขอน้ำล้างมือกระมังหนึ่งค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา ส้มตำปลาร้าแม่อีพิมพ์ตำง่ายๆตำบะเบ๊ะยังตำได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาขอซิมเน่ อืม เลิศ หนูว่าอย่างงี้ คุณลูกค้าขา ตำปลาร้าหนึ่งผ่านไป ยำปลาแซลมอนยำปลาสมอนยำปลาสมอน ยำปลาสมอน ไม่มีอะไรค่ะ พริกป่น ใส่ตามใจ ชูรส ใส่ตามใจดอก หมุนอย่างนี้เลยค่ะไม่เป็นไร ชูรสใส่ตามใจ น้ำตาลใส่ตามใจ แล้วก็ข้าวคั่ว ใส่ตามใจ แล้วก็หอมแดง ใส่ตามใจ กระเทียมใส่ตามใจ ผักโรยใส่ตามใจ พริกปพริกป่นใส่ตามใจ พริกป่นนะคะถ้าพริกป่นเราต้องเงียบนะคะไม่งั้นพริกจะไม่หยุดบ่นนะคะเพราะเราจะปวดหัวปวดประสาทนะคะ ถ้าพริกป่นเราต้องเงียบนะคะ นั่นพริกป่นปะ ต่อไปค่ะน้ำปลาร้าค่ะ หนึ่งช้อน มะนาวค่ะ มะนาวค่ะ และมะนาวค่ะ อุ้ย น้ำตาลน้ำปลาร้าชูรสคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าค่ะ ซิมเบิง มะนาวอีกหน่อยหวาน มะนาวอีกหน่อยหวาน โอเคแล้วก็น้ำปลาร้า คนค่ะ อ่ะยกออกจ้ะเอาปลาแซลมอนใส่คนค่ะ เอาปลาแซลมอนใส่แล้วคนค่ะ คุณลูกค้าขาเรียนเชิญค่ะ ยำปลาแซลมอนค่ะ คุณลูกค้าขาพิมพ์เรียนเชิญยำปลาแซลมอนค่ะ พิมพ์เรียนเชิญคุณลูกค้ายำปลาแซลมอนค่ะ ช้อนอันนึงค่ะ ฟึบ พิมพ์เรียนเชิญคุณลูกค้าเลยค่ะยำปลาแซลมอนค่ะเน้นๆค่ะ น้ำตาลน้ำปลาร้ามะนาวข้าวคั่วพริกป่นตามใจคุณอยากทานแบบไหนเลือกเอาเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนัวปรุงเอาเองตามใจชอบน้ำปลาร้าอร่อยอะไรก็อร่อยค่ะ อืม รส รสนะ ต้มตำไปยำไป ต่อไปนี้เป็นการเปิดการขายค่ะ ต่อไปนี้เป็นการเปิดการขายค่ะ น้ำปลาร้า อันนี้ชัดไหม น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์มีตะเกียบไหมพี่ฟ้า ไม่เป็นไรค่ะขอช้อนก็ได้ค่ะเมื่อกี้พิมพ์ไปวางไหนไม่รู้มีมาให้อีกอัน อืม นัวมากแม่ ทำง่ายลูกค้า ปรุงตามใจชอบ เริ่มน้อง ปล่อยโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลยลูก ปล่อยโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลย ได้ตังค์เอาไปทำบุญทุนไม่ต้องหักจัดไป น้ำปลาร้าหนึ่งขวดห้าสิบห้าบาทวันนี้ขอขายสองโปร ขายครึ่งโหล ครึ่งโหลเท่าไหร่วะ ครึ่งเลขอยู่ไหนวะ ห้าสิบห้าคูณหก สามร้อยสามสิบครึ่งโหลสามร้อยน้องจัดไป
รหัสครึ่งโหล
รหัสเขียนครึ่งโหลเลยใครจะเอาหกขวดสามร้อยจัดไปรหัสครึ่งโหลสามร้อยค่ะแล้วก็โหลหนึ่งสิบสองคูณห้าสิบห้า โหลหนึ่งเอาไปพิเศษค่ะโหลหนึ่งเอาไปพิเศษโหลหนึ่งเอาไปห้าร้อยน้องจัดไป
โหลนึงรหัส ยกโหล
ยกโหล ใครจะเอาครึ่งโหลหกขวดเขียนครึ่งโหลค่ะ ส่งให้ถึงบ้านท่านหาซื้อไม่ได้น้ำปลาร้าพิมรี่พายของขาดตลาดมีจำหน่ายที่ร้านเฮียขาวตลาดไทย อ่าเฮียขาวสี่มุมเมืองตลาดไทยร้านพืชผล คุณลูกค้าขาหลายๆร้านเลยพิมพ์จำชื่อไม่ได้คุณลูกค้าฟังพิมพ์พูดนะถ้าจะเอาถึงหน้าบ้านตอนนี้เอาไปเลยค่ะราคาโคตรดี หกขวดครึ่งโหลให้พิมพ์ว่าครึ่งโหลสามร้อยบาท ยกโหลสิบสองขวดแทนที่ต้องเสียหกร้อยวันนี้ไปห้าร้อยค่ะ พิมพ์มาเลยค่ะครึ่งโหลหรือยกโหลอ่ะตำส้มตำต่อ ครึ่งโหลหรือยกโหลตำส้มตำต่อพริกใส่ค่ะลูกค้า เอาพริกใส่ค่ะ ครึ่งโหลหรือยกโหลเอาไปเลยค่ะ โคตรอร่อยอร่อยกว่าเจ้าอื่นบอกเลยไม่ได้บัฟแต่อร่อยกว่าจริงๆกระเทียมใส่นิดนึงค่ะ กระเทียมใส่นิดนึงตำ ครึ่งโหลหรือยกโหล ว่าไปครึ่งโหลหรือยกโหลว่าไปอันนี้ถ่ายออกเลยค่ะขอจานไว้ใช้ ครึ่งโหลหรือยกโหลว่าไป ลำดับต่อไปค่ะ ขอตะบวยหน่อยค่ะ ดูหายไปไหน อ๋ออยู่นี่ป้าฟ้า บักสู้รถ น้ำตาลปี๊บค่ะ ตาลปี๊บ ใส่เข้าไป ตำเข้าไป ครึ่งโหลห้าครึ่งโหลสามร้อยอีดอกสลวนแล้วครึ่งโหลสามร้อยยกโหล ห้าร้อยบาทค่ะจัดไป ครึ่งโหลสามร้อยยกโหลห้าร้อยคุณลูกค้าไปทำน้ำจิ้มแจ่วโคตรเด็ดเลยค่ะเดี๋ยวพิมพ์ทำให้กินแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตำส้มตำให้ทุกคนกินรอสักครู่ เดี๋ยวจะตำส้มตำให้ทุกคนกินรอสักครู่ค่ะลำดับต่อไปใส่มะนาวค่ะ ลำดับต่อไปใส่มะนาวค่ะ ใส่เข้าไปให้มันดูเวอร์ๆค่ะลูกค้า บีบเข้าไปค่ะ อย่าพักค่ะอย่าแผ่วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วไหลบัวมาค่ะ ไหลบัวมาค่ะ ใส่เข้าไป จริงๆแล้วเขาว่าต้องหั่นใช่ป่ะไหลบัว ไม่งั้นมันเป็นยาง เรามีมีดไหมคะ อ๋อมีดนะ โอเค เป็นยางเออ เออเออ เออ ไปต่ออย่าแผ่วค่ะไปต่ออย่าแผ่ว เออเข้าไป ตำไหลบัวค่ะ มะนาวใส่แล้วน้ำตาลใส่แล้วชูรสใส่แล้วค่ะแต่น้ำปลาร้าค่ะใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวพอเค็มนัว หนึ่งช้อนค่ะ ไม่มีเหม็นไม่มีคาวใครไม่ทานปลาร้ากินได้ปลาร้าพิมพ์ปลาร้าคนกรุงเทพปลาร้าพิมพ์เป็นปลาร้าสำหรับคนทั่วไปไม่ต้องอีสานคักไม่ต้องเหม็นจ๋ากินตำในออฟฟิศได้ในหอพักได้กินได้ตลอดเวลาค่ะรู้สึกว่านี่แหละคือรสชาติที่เราต้องการค่ะ รส โคตรดี ของโคตรดี ตำไหลบัวค่ะ หมุน ตำไหลบัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตำไหลบัวกินกับขนมจีนอีกแล้ว ตำไหลบัวกินกับขนมจีนอีกแล้วค่ะ ได้ปะ ตำไหลบัวกินกับขนมจีนอีกแล้วค่ะ หยิบไหลบัวมาอัน อืม ขอโทษจริงๆค่ะส้มตำมันต้องมือ อืม สวยมาก ก็ทิชชู่เอ้ยแล้วก็ ช้อน ขนมจีนหน่อยค่ะ โอ้ย ตาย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  จุ่มหน่อยนะคะ อืม เลิศ ต่อไป อย่ามาลีลาเร็วๆครึ่งโหลยกโหลพิมพ์มาเลย อย่ามาล่ำไรเร็วๆค่ะครึ่งโหลยกโหลพิมพ์มาเลยค่ะลำดับต่อไป ลำดับต่อไปลาบปลาหมึกค่ะ ลำดับต่อไปลาบปลาหมึกวิธีการทำโคตรพ่อโคตรแม่ง่ายเครื่องปรุงมาค่ะป้าฟ้า วิธีการทำโคตรพ่อโคตรแม่ง่ายมาตรงนี้เลยค่ะป้าฟ้าค่ะ เอาพริกป่นมา พริกป่น ใส่พริกป่น ลำดับต่อไป ข้าวคั่ว ลำดับต่อไป บักสู้รส บักสู้รส และน้ำตาล น้ำตาลเป็นน้ำเชื่อมละลายง่าย คุณลูกค้าค่ะ พริกซอยหน่อยไหมคะ สักนิดพอเป็นกระใส ผักโรยหน่อยไหมคะ ต้นหอมหน่อยไหมคะ หอมแดงหน่อยไหมคะ มะนาวบีบไปค่ะ มะนาวบีบไปค่ะ มะนาวบีบไปจ้า คน แล้วก็น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์รายการนี้เป็นรายการที่สี่แล้วนะคะสี่เมนูแล้วนะคะยังไม่ถึงครึ่งขวดเลยยังหมดไปแค่คอขวดนะคะคุณลูกค้าปลาร้าของพิมพ์สะอาดได้อย.แล้วก็ที่สำคัญไม่ใส่สารหนืดนะคะใส่น้ำปลาร้าไปแค่นี้พอ ไม่เหม็นคักไม่อีสานจ๋าขออภัยสำหรับคนเอ่อคุณลูกค้าบางท่านที่ชอบเหม็นๆนะคะต้องยี่ห้ออื่นของพิมพ์เนี่ยปลาร้าพิมพ์หอมอร่อยชิมค่ะ ชอบเปรี้ยวใส่มะนาวค่ะจบ ปลาหมึกลงไปค่ะลูกค้า ปลาหมึกลงไปค่ะ ปลาหมึกลงไปค่ะนี่ ขาวขาวอวบอวบค่ะ ขาวขาวอวบอวบลงไปค่ะ ลงเลยค่ะ โคตรแซ่บค่ะ ซีดซาร์ดค่ะ ลาบปลาหมึกค่ะ จานค่ะ มาค่ะ ลาบปลาหมึกค่ะ มาจ้ะ ลาบปลาหมึกมาแล้วจ้ะ ลาบปลาหมึกมาแล้วค่ะ สุดปัง สุดปังผักโรยสุดปัง กระเทียมหน่อยสุดปัง หอมหน่อยสุดปังลาบปลาหมึกค่ะใครจะเอาเมนูง่ายๆใครก็ทำได้คุณลูกค้าเปิดตู้เย็นออกมา เหลืออะไรเหลือไข่ต้มไข่ทำยำไข่เลยน้ำปลาร้าเหลืออะไรบ้าง เหลืออะไรเหลือหมูยอทำยำหมูยอ เหลืออะไรบ้างเหลือปลากระป๋องเดี๋ยวจะบอกให้ถ้ามีปลา